เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Paimon นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับรายการเกมอย่างว่า EP ที่ 1.1 นะครับ หลายคนคงสงสัยอ่ะทำไมอยู่ๆมาทำ EP 1.1 นะครับ ก็คือเกมนี้ผมเคยสอนไปแล้วเนาะ แต่มัน พอดีว่ามีคนสอบถามมานะครับ ว่าพี่มี สอนโหลดให้หน่อยเกม Summertime Saga เวอร์ชันล่าสุดนะครับ คือผมจะบอกแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะสอนรอบนี้นะ จะได้ get กันทุกคนนะครับ จะได้รู้กันเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมขั้นแรกก่อน เราจะเปิดลิงก์มานะครับ ให้ทุกคนดูก่อนนะ อย่าเพิ่งกดเปิดลิงก์ทำตามเนาะ มันไม่ยากนะครับ นิดเดียวนะครับ อันนี้ลิงก์มาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือตัวเว็บไซต์ของเขาเนี่ยจะชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ summertimesaga.com ซึ่งมี Compart Production เป็นผู้พัฒนานะครับ ก็ คือมันเป็นเว็บไซต์ Official อยู่แล้วเนาะ คืออันนี้เป็นของ Official คือของนักพัฒนาโดยตรงเลยนะครับ ก็คือเวอร์ชันทุกๆอย่างจะอยู่ในนี้เนาะ โอเค ผมจะสอนขั้นต่อไปนะ ให้เราเลื่อนลงมาแล้วกดที่ดาวน์โหลดด้านล่างนะครับ อันนี้จะมีทั้งหมด 3 ระบบด้วยกันเนาะ โอเค ผมจะขอพูดถึงเรื่องนี้ก่อน ตรงที่ดาวน์โหลด 0.20.13 ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยนะฮะ ก็คือ ตอนเนี้ย มันเป็นเวอร์ชัน 0.20.13 ใช่ไหม แต่ถ้าทุกคนเข้ามาดูคลิปเนี้ย อาจจะเห็นเป็น 14 15 16 17 หรือ 20 หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มันใหม่กว่าผม คือทุกคนอาจจะเห็นใหม่กว่าผม เพราะว่า เว็บไซต์เป็นของ Official เนาะ ก็คือถ้าใหม่กว่ามันก็ต้องดีกว่าตอนนี้อยู่แล้วถูกไหมครับ แต่อันนี้ผมจะมาสอนโหลด แล้วก็จะมาบอกเฉยๆว่าอันนี้คือ Official ของเขาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะหาเวอร์ชันใหม่ที่สุด แล้วก็ไม่มีไวรัสคือดาวน์โหลดโดยตรงเนี่ยคือตรงนี้เว็บนี้เลยนะครับ ก็คือเนาะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ประมาณนี้อันนี้เป็น 0.20.13 คือใหม่ที่สุดตอนที่ผมทำคลิปตอนนี้นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวจะมาบอกวิธีการดาวน์โหลดนะครับ หลายๆคนยังงงอยู่ เราจะเห็นว่ามีของ Windows แล้วก็ของ Linux นะครับLinux นี่ผมว่าไม่น่าจะมีใครใช้มั้ง ส่วนใหญ่แล้วนักพัฒนาเขาจะใช้กันนะครับ ซึ่งผมก็เคยใช้อยู่ ก็ค่อนข้างได้ใช้ยากอยู่เหมือนกันนะ หลักๆก็น่าจะเป็น Windows เนาะ Windows 7 Windows XP Windows 10 10 Pro หรือ Windows 11 อะไรพวกนี้นะครับ ตอนนี้เนาะ แล้วก็ของ Mac ก็คือ Mac เนี่ยเป็นของ MacBook นะ คือคอมพิวเตอร์ที่ใช้ระบบ OS เป็นแบบMac นะครับ ก็คือแบบคล้ายๆ iPhone อะระบบอะแต่มันเป็น ของ Mac นะครับ ก็คือของ PC ที่ใช้ระบบคล้ายๆ iPhone นะครับ เออเนาะผมน่าจะพูดให้เข้าใจง่ายที่สุดแล้วเนาะ โดยส่วนใหญ่ของพวกเราทุกคนเนี่ยจะใช้ Windows ซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่า Mac เนี่ย คนส่วนใหญ่เขาใช้ทำงานกันนะครับ ไม่ค่อยมีใครใช้เล่นเกมเท่าไหร่เนาะ โอเค ต่อมา Android เราอยู่ล่างสุดเลยนะ Android ของเราก็คือมือถือที่ใช้ระบบ Android ทั่วไปนะครับ ส่วนของ iOS นะครับ มือถือที่เป็น iPhone อะไรพวกนี้เนาะ ไม่มีนะครับ ในส่วนของ iOS เนาะ เพราะว่า การเข้าถึงค่อนข้างจำกัดหลาย ๆ อย่างนะครับ นักพัฒนาเลย ไม่ทำนะครับ เพราะมัน เวลาที่เสียไปมันไม่คุ้มนะ ประมาณนั้นนะ โอเค วิธีการโหลดก็คือ ทุกคนจะเห็นว่ามันมี work upload มันแต่ละหัวข้อของ ระบบอ่ะมันจะมีบอกอยู่ work upload mix drop go file อะไรพวกนี้นะครับ ก็คือถ้าเราเป็นของ Windows เนี่ย ก็ให้เราเลือกอันด้านล่าง ถัดมาจาก Windows นะไอ้สี่เหลี่ยมเขียวๆเนี่ยนะครับ เลือกอันไหนก็ได้สักอันหนึ่งนะ เนี่ยคือสามารถโหลดได้เลย แล้วทีนี้ถ้าเราของเราเป็น Mac ก็เลือกของโหลดของ Mac ด้านล่างนะครับ ถ้าของเราเป็น Android ก็เลือกโหลดของด้านล่างของ Android นะครับ ก็จะมี Work Upload Mix Drop อะไรพวกนี้นะ ผมก็จะยกตัวอย่างให้เป็น Work Upload แล้วกันนะพอผมกดปุ๊บเนี่ย มันก็จะเด้งมาแบบนี้แหละ เห็นไหมฮะ แล้วก็กดดาวน์โหลดด้านล่างนี่เลย สีฟ้าๆตรงนี้เลย ด้านล่างนี่เลยนะ โอเคเนาะ สมมุติว่าเราไม่อยากโหลดของ Work Upload มัน บางทีมันอาจจะมีปัญหา แบบว่า ไฟล์อาจจะมีปัญหาอะไรพวกนี้นะครับ ก็ให้เลือกอันอื่น ผมเลือก Mixdrop ทีนี้เปลี่ยนเป็น Mixdrop ก็ดาวน์โหลดได้นะ ทุกอย่างเหมือนกันครับ แค่เป็นเว็บฝากไฟล์ที่เขาใช้ดาวน์โหลดเฉยๆนะ โอเค ผมปิดไปก่อน เมื่อก่อนนะคลิปเก่าที่ผมสอนไว้มันจะมีของ Mega นะครับ แต่ Mega เขาค่อนข้างที่จะ จำกัดเกมพวกนี้เนาะ คือเนื้อหาที่เป็นสื่อทางเพศนะครับ เขาจะบล็อกหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วทาง Compile Production เองเขาก็เลยเอาออกไปนะครับ เขาเลยไม่ได้อัปโหลดไว้เนาะ เพราะว่าเว็บไซต์อัปโหลดมีเยอะแยะนะครับ เขาก็ไม่ได้แคร์หรอกนะ <laughs> ของ Mega เนาะ โอเคนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ก็ไม่ยากเลยนะครับ อันนี้คือล่าสุดละ ใครจะเห็นคลิปนี้ตอน 2-3 ปีที่แล้ว เข้ามาเว็บเนี้ยยังไงก็ล่าสุดครับ เพราะว่าเป็นของ Official เนาะ เคลียร์นะ หวังว่าจะเคลียร์ทุกคนนะครับ ก็ ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ ใครจะดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ทำ EP ต่อไปให้คุณผู้ชมดูกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอให้สนุกและเพลิดเพลินครับ Enjoy ครับผม